ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะจะมาโปรโมทช่อง พี่เคซากิเมอร์กัน ก็จะโปรโมทนะคะทุกคนเวอร์ ก็จะโปรโมทให้ละกันเนาะเพราะว่า มัน ที่อยากจะโปรโมทเพราะว่ามันน่าสนใจดีเป็นสมาชิกแล้วก็เปิดมาถึง3 วัน ซึ่งดิฉันไม่ได้แบบแฟนเลยนะ มีแฟนฉัน ก็ทุกคนค่ะนี่คือไม่มีใครกดติดตามเลยเนี่ยมีคนติดตามแค่สองคนแล้วโรวีโอเยอะผมคือตามอีกดูดี แล้วก็หนึ่งเช่นนะ ก็ จะมาโปรโมทให้นะทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นอะไรที่นะคะก็คลิปสั้นแล้วกันเนาะถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะที่โปรโมทช่องคนดังแล้วกันเนาะ แต่ เรา EP 2นะยาถ้าอยากดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ มันแต่พี่แบบจะได้แบบนี้มา เอาไว้ได้ไหมเอาไว้ได้ไหมพี่ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมา แบบชอบ อย่างเงี้ยแหละ คือจะมาเล่นอะไรให้ฟังกันซึ่งจะมาเล่นอาปี ซึ่งอยากให้หนูเล่นเกมนี้เขาไม่ได้เลย ซึ่งจะมาเล่นเกมโรบูทแต่เกินระบูดมากค่ะคือมันบูดจริงๆเลยทุกคนไม่เชื่อลองเลยถามพี่เขาดิพี่หนูดี แฟนหนู เหนียวมาก คือคิดว่าจะบอกแต่ไม่แจก คือจริงแล้วเนี่ย แต่คนเราไม่เติมเลย ช่วงนี้ค่ะมันก็จะมาแบบนี้ดูกัน ในการเห็นมือว่าเรื่องนี้ มันอาจจะค้างๆอ่ะ ที่มันอาจจะไม่ค้างนะแต่ที่แบบ คือนี่มันค้างอ่ะ ก็รู้ว่าไม่ค้าง เหลือ เป็นรถนะคะ ฉันอยากจะอ้วกแตก ความว่าคำเร็วมันคืออะไรครับ เราขอย้อนกลับไปตอนที่แบบเริ่มกันเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มนะคะก็เข้าว่าฉลามมวยว่าไม่เป็น แบบว่านี่วะ วาดได้สวย ไอ้ผู้หญิงวาดเป็นหรือว่าอ๋อ ไอ้ โรลีปะใช่โรลี ผู้หญิงเป็นฉลามไหมทุกคนเลยคิดออก คิดออก แต่คือ ผมว่ามันน่าไม่เป็น ดูจังว่าเหมือนที่บ้านเลย แล้วแบบนี้ อะไรแบบ โอ้ยอย่ารอการวาดของเรานะเว้ย น้อง ใครที่มาเล่นยินดีความยินดีด้วยนะจ๊ะ คือทุกคนรู้หนังว่าไม่เห็นกันเลย นี่ก็จะเป็นน้องพฉลาม ไม่ใช่ปะวะ ทำไมเนี่ย บ๊ายบาย